โอ้ ทำไมมันเช้าเร็วแล้ววะ
เพิ่งตื่นครับ ยี่สิบองศาไม่เท่าไหร่
ไม่
นี่ไง
ไอ้ที่มันไอ้ที่มันสั่นเพราะมันร่างกายไม่คุ้นไง
ไม่คุ้น
ไม่คุ้นเลย
เออ
ว้าวะ
เวนไปนอนที่บ้าน
อย่างโบไซนี่
เอาแล้ว
ไม่ เนี่ย
เอาไปไหนแล้ว
อยู่หน้า
กูสบาย
มือจะสั่นมือจะสั่นไม่เอา มือจะสั่นดิ
นี่
คืออะไรครับรอสุเทพมือมือจะสั่นมือมือจะสั่น
ครับขณะนี้เราก็มาถึงกองบินสี่สิบเอ็ดแล้วครับที่เราที่พักของเรา ดอยสุเทพ จุดหมายแรกที่เราจะไปครับ อะไรอีกวะ
พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมมีคนวันนี้เอาโน้ตบุ๊กมาเดี๋ยวถ่ายข้อมูลได้ หนาว บูมีตัวแปร
เราจะไป ดูบรรยากาศแบบไหนกันวะ
ดอยสุเทพ ดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรก็ว่า
เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ยี่สิบองศาไม่หนาวเท่าไหร่แต่ข้างบนน่าจะหนาวกว่านี้ เดี๋ยวต้อง รอตอนนี้ก็หนาวแล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
ร่างกายไม่คุ้น
แต่คุ้นไหม
พอแล้วเดี๋ยวค่อยเอาใหม่
เอ้ย เอ้ย ออกไปหาอะไรกินตรงทางเข้าที่ออกที่นั่นที่นะ
เคยเคยเคยเห็นย้อนวัยเด็กไหมครับ
ครับ ไม่พักเดี๋ยวก็ขึ้นข้างบนเดี๋ยวพี่ไป
นู่น
อามมาถือนี่เลยดิ
เดี๋ยว เข้าน้ำเลยครับ
เป่า ยืนนิ่งตอไม้อยู่นั่น
นี่คือป้ายเอครับ เคยมาเที่ยวครั้งแรก อันนี้บอกกล้องก่อน
ไม่ต้อง
มีอะไรฝากถึงคุณไหม
จากทรงเราคงยังไม่ตื่น
ไม่มี
ยังไม่ตื่นใช่ไหม
เอาเบาะจัดเบาะเอาเบาะขึ้นข้างบนก่อนครับ
ไม่ใส่เนี่ย
วัดโถเอว
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับ เราจะไปตลาด
อะไรนะ
ต้นพยอม
ต้นพยอม
เออ
จะไปตลาดต้นพยอม
ไป ไปไปขึ้นรถขึ้นรถโอเคครับ
คือ ยังไม่รู้สถานที่ที่จะไปต้องถามพี่เขาเราจะไปทานข้าวก่อนก่อนที่จะไปขึ้นดอยสุเทพ ติดตามตอนต่อไปครับ
ไปแล้ว
เธอเป็นคนโรแมนติก เวลาว่างเธอแอโรบิก ชอบเรียนวิทย์ชอบเรียนฟิสิกส์อังกฤษคณิตฮินดูอาราบิก เธอเรียนจบที่เทคนิค ชอบดำน้ำที่แปซิฟิก
ครับนี่ก็มาถึงร้านโจ๊กลุงพยอมนะครับที่เราจะไป เราจะเอาแรงครับ เอาแรงไปต่อที่ดอยสุเทพกัน
สั่งเลยฮะ
เราสั่งข้าวครับ
มีน้องชื่อว่าประสิทธิ์ โอ้เธอคนนี้นะวันนี้นะตอนนี้สวยสุดแล้วในปาตาพีมากกว่าคนทั่วไปจะมองมุมซ้ายมุมไหนมุมไหนไกลไกลไกลนึกว่านางฟ้า มาโผล่ Love you but never lie You make me cry You are sunshine Love you rock never die You make me smile You make me blind
นี้เลยค่ะน้องมารับเลยค่ะ
ให้กันซื้อดอกไม้ ดูก่อนเลือกเอา
น้องไปกันซื้อค่ะน้อง น้องมารับเลยค่ะ
เอามาสักการะบูชาไหว้ครูบาศรีวิชัยครับเอาเรื่องเอาชัยเดินทางไปรอดปลอดภัยขึ้นดอยสุเทพ มีตังค์ก่อนมีตังค์ไหม
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to meet someone
แต่ดอกบัวไม่ชอบเลยชอบดอกบัว
but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
ครับผมสถานที่เราที่มาถึงตอนนี้นะครับ คือสถานที่อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ที่เราจะมาสักการะไหว้สักการะบูชา ข้างบนนะครับ ดอกไม้พร้อมธูปเทียนพร้อมเชิญครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm.
ครับผมนี่คือพระธาตุเอ้ยไม่ใช่พระธาตุ อะไรวะ นี่คือองค์พระธาตุ ที่อยู่ทางตอนทางตอนเหนือของประเทศไทยนะครับ เดินตามปีมาถึง นี่เป็น รอยพระพุทธบาท ที่ให้กราบไหว้บูชา รอยพระพุทธบาทจำลอง เรียนรู้ด้วยครับ มานี่ก็ เป็นประวัติครูบาศรีวิชัย หลังจากนี้ เราจะไปต่อที่ดอยสุเทพเราจะขึ้นดอยแล้วนะครับ
Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure.
ครับนี่เวลาเรา เจ็ดโมงครับนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
อ่ะใส่หมวกนะ
กว่าจะมาถึงครับระหกมากเลยครับซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายกว่าจะมาถึงครับ
โอ้ยแล้วโอ้ย
เจ็ดโมงพอดี
ใส่ใส่อ่ะเอาหมวกเลย
เรามาถึงดอยสุเทพ ที่เราจะไป ไหว้กัน
โอ้แบ๊วแบ๊วเกินนะ
นี่ ไปเที่ยว เดี๋ยวเราต้องดูดูแลป้าก่อนนะเพิ่งมาถึง ป้าเหนื่อยมากป้าเหนื่อยมาก
สัมภาษณ์ป้าสิป้ารู้สึกไงบ้าง
ขอสัมภาษณ์นะครับคุณรู้สึกไงบ้างครับก่อนจะมาถึงข้าง
เวียนหัว
ถ่ายกล้องครับถ่ายกล้องถ่ายกล้อง
บนเนี่ยครับ ก่อนจะมาถึงข้างบนเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
แย่แล้ว
ถ่ายกล้องครับถ่ายกล้อง
รู้สึกแย่
แย่
จะเดินขึ้นไหวไหมเนี่ย
อย่าดมอย่าดมลืมลืมลืม
ถ่ายกล้องครับถ่ายกล้อง
ควักควักอย่าดม
ดม
ขึ้นเลยเหรอ
ไม่นั่งพักก่อนนะ
ตายนะ
เฮ้ยปวดฉี่อ่ะ
ครับ ต่อไปจะทำอะไรไม่ได้นะครับมีแต่ทำใจนะครับ
เออ อ้วกอ้วกอ้วก
จะอ้วก เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อกันโดยไม่ไปกระเช้าครับเราจะไปบันได เราแข็ง แรงและใหญ่มาก
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn
ค่อยหนาว เลย นี่ไม้กายสิทธิ์
to win some or learn some, but I
กัน
won't
กัน
hesitate no more, no more. It cannot wait.
ครับ
I'm yours.
ครับต่อไปเราจะเดินขึ้นตามบันไดนะครับแต่ไม่นับเยอะ ตามมาครับ ถึงแล้ว ไปกันว่า
Well, open up your mind and see like me.
รู้สึกไงบ้างครับ
Open up your plans.
ใจ
ยิ้มไหมหน่อยยิ้มไหมหน่อย
ฮะ
ยิ้มไหมหน่อยคุณรู้สึกไงครับ
บ้า รู้สึก ตื่นเต้นมาก แต่ขากลับไม่รู้จะเป็นยังไง อาจจะคลานลงมา
แค่นี้ โอเคเดิน ดูดูขานางก่อนก่อนจะเดินขึ้นดูขานางก่อน เดี๋ยวดูข้างหลังนะปั้น
นี่นี่ต้องซูมมาก
หลังจากที่เดินขึ้นมานะครับจากข้างล่างจนถึงที่นี่นะครับ
ไม่หนังไม่ได้กิน
รู้สึกว่าได้สภาพแบบความเหนื่อยล้ามาก ทำไมเสียงแหบกันนะ สลบแป๊บ
เริ่มแย่
เด็ดนี่นะครับมาถึงแล้วท่าดอยสุเทพ ไปต่อไว้พากัน เรียนเชิญครับท่านไป ไม่ฟิตเลย
ไม่เป็นไรมีคนอยู่ละ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm.
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to
ครับผม และเวลานี้ก็ แปดโมงสิบห้านาทีนะครับจากที่เราเดินทางมา เดินขึ้นมาจนมาถึงเนี่ยดอยสุเทพครับมาไหว้พระธาตุ จากนี้ต่อไปเราดูบรรยากาศโดยรอบ เมืองเชียงใหม่ แล้วเราจะไปต่อกันที่แม่ริม ครับผมตามมาครับ
Complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do, do,
ไม่บุ๊กพูดแล้วไม่เอา
อ่าพูดอะไรหน่อย
ให้คู่นะ
อ่าพูดอะไรหน่อย
พูดพูดแบบเมื่อกี้พูดพูดแบบเมื่อกี้พูดแบบเมื่อกี้
พูดแบบเมื่อกี้
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
พูดแบบเมื่อกี้เลย
พูดพูดแบบเมื่อกี้
หนึ่งสองสามพูดแบบเมื่อกี้
พูดแบบเมื่อกี้
สวัสดีค่ะพี่คนหล่อ คู่กับหนูไหมคะ
เด็กพูดไปอย่างนั้นแหละเด็ก
พี่คนหล่อจ้า
คนหล่อด้วย
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันค่ะ ให้แล้วดิ โดนเด็กหอมแก้มครับ โอ้โหลิปติดเลยอ่ะจริงเหรอ
ไปไปแบ่งกันก่อน
จริงเหรอ
ไปแบ่งกันก่อน
ชื่นใจฮะนี่ลูกผมเองครับผม ออกจากกระบอกไม้ไผ่มาเมื่อวาน ผมขอตัวไปล้างมือนะครับเช็ดขี้มา
ตัดต่อได้
พอได้ขี้แล้วนะ
เดินลงมาจากพระธาตุดอยสุเทพ
เช็ดมือเช็ดมือก่อนมือเปียกเช็ดมือเช็ดมือมือเปียก
มี มีอะไรเลย มีอะไรเตะตาทำให้ซื้อเนี่ยซื้อชุดมาให้หลานสองชุด
ถ่ายครับ
เป็นที่ระทึก จาก ดอยสุเทพน่าจะลืมอีกแล้วอ๋อมีตากล้องด้วย มี background ด้วยมีคู่พิธีกรคู่พิธีกรคู่พิธีกรคนสวยครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้โหสวัสดีค่ะ
เด้
อากาศเย็นๆไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ
เจ้าเด้เจ้า เอือเอือ
หลังจากที่เราลงมาจากดอยสุเทพนะครับ ลงมาถึงนี่ จบนี้ก็จะไปต่อที่ เส้นทางไปแม่ริมเนี่ยมันจะมีสวนพฤกษชาติ เราจะไปแวะที่สวนพฤกษชาติก่อน แล้วก็จะไปแม่ริมต่อนะครับตามไปดูด้วยกันนะครับ ที่เที่ยวเยอะแยะไป
เดินไป
เดินไป
เดิน
สายัน
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll
ครับที่นี่ก็คือสวนพฤกษชาตินะครับ ที่เราได้มาพักผ่อน หลังจากที่อะไรนะ
ขึ้นดอยสุเทพ
ขึ้นดอยลงดอยสุเทพมา
ขึ้นสุเทพ
มาแบบฉุกละหุกครับ มีอ้วกไปแล้วหนึ่งครับ ทางคดเคี้ยวมาก มาถึงสถานีตรงนี้ร่มรื่นเย็นดีมากครับ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปข้างในนะครับ
มาพี่บ้างสวนพืชสวนลูกชาติดอกกุหลาบสวย สาวต่างชาติก็สวย
Best this and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm
นี่คือสวนเกษตรนะครับ ของเอ้ยเป็นมันเป็นสวนราชพฤกษ์เรามาดูพืชสมุนไพรกันนี่ข้างในนี้ผมก็ถ่ายเก็บไว้เผื่อกลับบ้านจะได้เก็บไปใช้ประโยชน์ครับโอเคครับเดี๋ยวดู
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 loved. So I won't hesitate no
ที่ม่อนแจ่มครับสถานที่ที่เรามานัดพบกันแต่ที่เดินทางไกลมากดูชายในนี้สิยังสู้แต่หน้าเหลืองนะ
more.
จริงเหรอ
เออหน้าซีดหน้าซีด
Is our fate.
จะไปต่อ ไม่รู้กี่กิโลนะ
I'm yours. Do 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 you, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear.
หม่องนี้เป็นหม่องตีเข้ามาหอดแล้ว
ภาษาไทยภาษาไทย
โอเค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 เป็นไหม
อยู่ไหนครับ
เป็นไหมอยู่ไหน
น้อยหมอนแจม
ก็นี่ไงสัมภาษณ์เป็นอีสานนี่ก็ใต้
อ่าใช่อ๋อ
อ๋อกลางด้วยโอเคโอเคโอเค
อ๋อภาคกลางภาคกลางก่อนเรียกมาก่อนเอาอีสานกลางแล้วมาใต้
ถ่ายรูป ครับผม
เอาอีสานก่อนวะ
เอาอีสานก่อนนะ
ไหนไหนมาหอดแล้วได้อหมอนแจมเข้ามานะ
นี่คุณรู้สึกยังไงครับมองกล้องครับคุณรู้สึกไงครับ
โอเคครับ
ภาษากลาง
กล้องนี่กล้องกล้องพี่พี่กล้องพี่
นี่เดี๋ยวขอซับให้เขาหน่อย
ไอ้นั่นไม้ไอ้นั่นไม้ไอ้นั่นไม้
ไม่ใช่นี่นี่
พูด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 
เซลฟี่หน่อยวะ
อีสานนี่กลางนี่ใต้
พูดใส่ไม้ดิพูดใส่ไม้ดิ
พูดใส่ไหม
เออพูดใส่ไม้ล่ะ
พูดแต่ไหมนี่ไงกล้องถ่ายอยู่กล้อง
เอ้ยมึงงงเลยเนี่ยพูดไงวะ
พูดอีสานไปเลยบอกนี่นี่มันแจ่มมีอะไรมั่งก็ว่าไป
นี่มันแจ่มครับมีอะไรให้ดูเยอะแยะแต่ว่าวันนี้เรามาสายเรามาสายนิดนึง ไม่นิดนึงแหละกี่โมงวะเนี่ย
ไม่สายครับบ่ายแล้ว
บ่ายโมงแล้วครับบ่ายโมงแล้ว
บ่ายแล้วครับ
หมอกทะเลหมอกข้างล่างถ้าเรามาแต่เช้ามันจะเห็น แต่วันนี้เรามาสายไป
สายไปแล้ว
ใส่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 ไปแล้ว
สายไปแล้ว
ไปแล้ว
ขอซับอีสานอีกหนึ่งครั้งครับ
ห้องมาสายไปแล้ว
ตัดมาที่ภาคใต้ครับ
เรามาแช่ไปวันนี้ คนอย่างงูเม็ดแล้วอ่าไม่ไหวเลย
โอเซสิกันมาเราต่อไปดูทางฝั่งนี้ครับใช่ครับ
จะขำทำไมวะ
หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ เออ
เล่นกี่คนเอาอย่างงี้ป่ะ
ถามมาก่อนประกันชั้นไหน
ไม่มีจากมีมาจากชัยนาทด้วยไหม ทะเบียนทะเบียน
ห้าสิบบาทนั่งคู่แปดสิบ
นั่งคู่นั่งเดียว
เดียวดิโปแล้ว
คนกี่คน ความเล่นเปล่า
เฮ้ยไม่เล่นไม่ใช่ทหารเลยมารถลาก ขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่าตอนลงมาไม่รู้ว่าชีวิตชะตากรรมจะเป็นยังไง
ชี้รถหน่อยดูด้วย
test test ดู test ดู
สี่ไม่มีซ้อนสี่ครั้งเดียว
จะสาธิตการเล่นเล่นไงวะ
นั่นแหละเบรก
อะไรบัตรแล้ว
อธิบายก่อน
อันนี้
นั่น
แล้วซ้ายขวา
พวงมาลัย power
พวงมาลัย power
เขาเยอะเขาเยอะต้องมีกำลังบังคับนะ
แล้วก็ดิสเบรก
เอออันนี้เบรก
มือ ไปดิฟไปดิฟ
เบรก
ป้ายทะเบียนอยู่ข้างหลังอ่ะป้ายทะเบียน
ทะเบียนป้ายทะเบียน
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรดูดิ
นี่บัตร บัตรดี เท่าไหร่วะไม่ได้ซื้อเองนะของเขามีคนมา
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番。テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー。
Many many diamonds dangling, Bag full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above cause you can't get in. I don't want no problem, because me professional. Make you shake your kettle.
Thank you.
Haters take it personal.
ขณะนี้เราถึง
ถึงแล้วแล้วนะที่พักเหนื่อย ไม่ไหวดูเอาสภาพแต่ละคน เหนื่อยมาก โอเคแค่นี้นะ ให้พิธีกรฝ่ายหญิงดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
Now you're going to die.